ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ คุยกับท่านทุกวัน มีปัญหาอะไร จดหมายมาบอกตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ หรือจะส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งบอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายนะครับ วันนี้จะตอบคำถามของคุณวิชยา วี ไอ ดี ซี เอช เอ วาย เอ นะฮะคุณวิชยาบอกว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ ติดตามอาจารย์มานาน อยากสอบถาม อาการของ ต้นโมก ที่มีอาการแบบนี้ เดี๋ยวผมก็อธิบายให้ฟังว่าแบบนี้คือยังไงนะ เกิดจากอะไรคะ ปลูกมาเป็นสิบปี ตัดแต่งดูแลตลอด สามสี่ ปีหลัง สามสี่ ปีหลังเริ่มมีอาการแบบนี้ แต่แค่บางต้น แต่หน้าฝนปีนี้ เป็นเกือบทั้งหมด น้ำไม่ได้ท่วมขัง ฝนตกหนักแค่วันเดียวก็ระบายน้ำหมด เกิดจากอะไรและแก้ไขอย่างไรขอบพระคุณอาจารย์ค่ะนะฮะนี่ก็คือคำถามที่ท่านได้เขียนมานะครับ ไอ้ที่ว่าเป็นแบบนี้คืออย่างนี้ครับ ก็เห็นโมกที่ปลูกอยู่ตามแนวรั้วเนี่ย นะครับ ปลูกอยู่ตามแนวรั้วเนี่ย ผมสังเกตดูว่าใบมันร่วงเกือบหมด และใบที่แตกออกมาเหลืออยู่เนี่ย ก็ใบเหลืองๆเล็กๆนะแล้วก็ปลูกมาเป็นสิบปีแล้ว และท่านก็ย้ำมาบอกว่า น้ำไม่ท่วมขัง ตรงนี้ ผมคงต้องเริ่มคุยกับท่านว่า เริ่มจากว่า ความเข้าใจว่าน้ำไม่ท่วมขังซะก่อน คำว่าน้ำไม่ท่วมขังตามความรู้สึกท่านคือน้ำไม่ล้นมาที่ผิวดิน แต่ถ้าราก นะแช่น้ำชุ่มฉ่ำแฉะอยู่อย่างนั้น รากก็ทำงานไม่ได้ อย่างนี้เราก็เรียกว่าน้ำท่วม นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือปลูกมานานมากแล้ว ได้มีการสังเกตไหมครับ ว่าดินที่เราปลูกกันน่ะ มันเต็มไปด้วยรากโมกเต็มไปหมด นะฮะ ดูเหมือนรากเยอะแต่ว่าไม่มีอาหารกิน เพราะฉะนั้น วิธีทำ วิธีแก้ ใช้คำว่าวิธีทำสาวต้นโมกก็ได้ แบบนี้ถ้าเป็นผมนะ ผมจะตัดแต่งแบบที่เรียกว่า hard pruning hard pruning ก็คือตัดแต่งเยอะ นะไม่ใช่ตัดเล็มเฉพาะยอดยอดไม่ครับ กิ่งเล็กกิ่งย่อยกิ่งอะไรกิ่งแห้งกิ่งตายตัดเลย เนี่ยอย่างถ้าเป็นผมนะผมตัดมาครึ่งแนวชายรั้วที่เห็นนะ คือคือรั้วไม้อะนะตอนนี้ยอดมันอยู่ที่ปลายปลายไม้ใช่ไหมล่ะ ครึ่งหนึ่งเลยอะ ตัดครึ่งต้นเลยครับ อย่ากลัว เสร็จแล้วดินที่โคนเนี่ยนะ ไปหาปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมัก เอามาใส่ โดยผสมกับดินปลูก ใส่ลงไป เอาดินผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่ม ปริมาณของดิน การเพิ่มปริมาณของดินมันจะเพิ่มสองอย่าง หนึ่งเพิ่มตัวเนื้อดิน สอง มันจะเป็นการเพิ่มปริมาณธาตุอาหาร นะฮะ ให้กับต้นโมก ต่อจากนั้น ให้เอาปุ๋ยมาใส่ครับ ปุ๋ยที่จะใส่ ก็ควรจะ ใส่ได้ตั้งแต่ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะหรือจะเป็นปุ๋ยแอมโมเนียม ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ และถ้าจะให้ธาตุอาหารอื่นด้วยก็อาจจะเป็นสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ นะ สิบแปด แปด แปด นะอย่างนี้เป็นต้น แล้วรดน้ำอย่าให้น้ำขังให้น้ำระบายออกจากโคนให้ได้นะถ้ากลัวว่าน้ำจะขังแช่ราก ไอ้ตรงชายร่องโมกเนี่ย ให้เซาะเป็นร่องลึก ให้เซาะเป็นร่องลึกแล้วให้น้ำเนี่ย มันระบายออกมาจากระบบราก นะฮะแล้วก็ให้ออกไปจุดไหนก็สุดแท้แต่หรือจะทำบ่อดักน้ำเอาไว้ก็แล้วแต่นะครับให้ระบายออกให้ได้ นะฮะ ทีนี้พอโมกเริ่มแตกใบออกมาเนี่ย ให้ทำอีกอย่าง นะพอโมกเริ่มแตกใบแล้วนะ เอ่อเราอาจจะเนื่องจากรากอาจจะยังทำงานไม่เก่ง อาจจะเอาปุ๋ยทางใบช่วย เช่นปุ๋ยโฟเรียนิโฟนิโตรฟอสกา นะฮะ ปุ๋ยโฟเรียนิโตรฟอสกา สูตรตัวหน้าสูง นะสามสิบ สิบ สิบ นะหรือตัวหน้าสูงอะไรกันล่ะ นะฉีดพ่น พร้อมกับเอาเฟติลอนคอมบิ เพราะเฟติลอนคอมบิเป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรอง สำหรับพืช ถ้าใส่อย่างนี้ต้นไม้จะได้ธาตุอาหารครบเลย ใบโมกจะกลับมาเขียว ใบโมกจะกลับมาใหญ่แตกใบใหม่ดีแล้วโมกของท่านเนี่ยเท่าที่ดูแล้ว อยู่กลางแดดอยู่แล้ว มันจะออกดอกพรึบพรับเลยครับ นะมันจะออกดอกพรึบพรับเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นปัญหากับคนที่ปลูกโมกมานานเรียกว่าปัญหาโมกชลา แต่ต้นไม้เนี่ยมันไม่เหมือนคน คนอย่างที่บ้วนมองมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย วันที่สิบสองนี่จะครบเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว แก่แล้วแก่เลย นะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ เราตัด มันจะแตกใบใหม่กิ่งใหม่ออกมาเขาเรียกว่า กิ่งเยาวภาพ นะหรือจะเรียกว่าทำสาวต้นไม้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเวลาตัดอย่าไปตัดเล็มๆนิดๆหน่อยๆเพราะว่าอันนี้ต้อง hard pruning นะครับ พี่น้องครับ ไหนๆเราคุยเรื่องโมก ก็ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่ง โมกในบ้านเราที่ปลูกเนี่ย มันจะมีสายพันธุ์ คือใบเขียว นะกับอีกชนิดหนึ่งคือใบด่าง คำว่าใบด่างหมายถึงว่า แตกยอดออกมา ใบมันจะด่างขาวๆจะมีสองพันธุ์นี้เท่านั้นนะ แต่ไอ้ที่ไปเห็นใบไม้ใบโมก ใบมันเส้นใบ เหลืองๆตัวใบเหลืองๆแล้วเส้นใบเขียวๆอย่างเงี้ย ท่านก็ไปเรียกว่าโมกด่าง โมกลายไปเรียกโมกลาย ไม่ใช่ครับ อันนั้นต้องเรียกว่าโมกอดอยาก คือโมกเริ่มแสดงอาการขาดปุ๋ยครับ ขาดปุ๋ย นะฮะ เพราะฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าการปล่อยให้โมกมีอาการแบบนั้นเนี่ยพอนานไปเนี่ยมันจะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านแล้วใบก็ไม่มีกำลังที่จะแตกยอดใหม่ออกมา ใบก็จะเล็ก นะขนาดใบจะลดลงเหลือนิดเดียว นะครับอันนั้นก็เรียกโมกโทรม นะฮะหรือว่าโมกอดอยากหิวโหย นะครับฟื้นได้ครับแล้วโมกนี่พูดจริงๆนะเป็นพืชที่ทน นะผมนี่ เรียกว่าลองแกล้งย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่เคยไปทำอะไรต่ออะไร มันก็ยังอยู่ได้แต่มันมีอาการอย่างที่ คุณวิชยาบอกมานี่แหละ นะครับอ้าวนี่ก็เป็นคำถามจากท่านนะฮะเพราะฉะนั้น ท่านที่มีปัญหาคล้ายๆกันก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายและท่านมีปัญหาอะไรอยากให้ผมคุยเรื่องอะไร แจ้งมาครับ ไอ ดี ไลน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ หรือ ถ้าจะจดหมายมาคุยละเอียด จะเล่าประสบการณ์สอนผมบ้างก็ได้ ส่งมาที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสาม หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์นะฮะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร